พ่อซักฟอนเลย
สวัสดีครับ สวัสดีช่อง พากินพาแซ่บสไตล์ตะเกียงครับพี่น้องวันนี้เรามีเมนู อึบเนื้อครับพี่น้อง อึบ เนื้อครับ นี่ครับหน้าตา เดี๋ยวนอนใหม่ๆครับพี่น้อง มาจิทำการกินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวครับ ตักใส่ ถาดนะครับ นี่ครับหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวนอนใหม่ๆ ว้าว นี่ ครับ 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 นี่ครับหน้าตา
ย่างเฮ็ดยังเกียง
เนี่ยกิน น่าไหม
ก้อนเที่ยงนั่น
ต้มเนื้อ <coughs> นะครับพี่น้องกิน แซ่บๆนุ่มกันมีข้าวเหนียว เฮ็ดแล้วใหม่ๆร้อนๆ กินกันเลยครับพี่น้อง นี่เขาอยาก ซื้อกล่องกิน เปื่อยๆเลยครับ ครับคุยเปื่อยๆตอนไงโอ้หอนครับ นะครับ
เนี่ย
เอาพี่น้องแซ่บๆกัน
เอาเห็นลูกมัน นี่ได้
ครับ
เอาสีฟ้าบ่ แม่
แซ่บมากครับพี่น้อง
เอ้ยเจอแล้วตามอย่าง แป้งกะละแป้งกระจายเด้อ
เปื่อยครับ มาครับคำนี้ครับ
เป็น
แซ่บมาก
แซ่บไม่แซ่บเฮ็ด
ครับต้มเปื่อยๆจำน้ำครับเนี่ย เพิ่นมาอึบไก่เอ้ยอึบเนื้อครับนี่ครับหน้าตา มาครับคำนี้พี่น้อง ครับมาก ครับ
กินอยู่ในปากของพ่อมือเนี่ย ถอดเสียงเลยพี่วันมาทายอยู่ตอนนี้พี่วันถอดเสียงเลยบอกหัว
ครับพี่น้อง จำกันเด้อพี่น้อง หมดแล้ว
โอ้ยอันนี้เลยคือเป็นสาวอยู่นอนงาน
ครับ ครับครับ เนื้อเปื่อยๆ ชัดมากครับ ก็ขึ้นมา
เพื่อนมันที่เจ้าเพื่อนมันเนี่ย เพื่อนมันเนี่ย
เนี่ย
เพื่อนนายเรียก เพื่อนเจ้า
ใช่แล้วแต่นี่ยัง
ครับข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้ อันนี้มันๆครับพี่น้อง เอาครับ มาแจมกันกับช่องพากินพาแซ่บสไตล์ตะเกียงครับพี่น้องค่ำนี้ นะครับ แล้วบอกหลาย มาเด้อพี่น้องเหลือหลายหลาย ครับเนื้อเปื่อยๆเด้งๆ โอ้โห
ปิดปาก ที่หา
อึบเนื้อสูตรมั่วครับเดี๋ยวจะเขียนสูตรไว้ใต้คลิปครับพี่น้อง
ไหวไหม
จำน้ำ จำ
ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วยเอามือออกเอามือออก
น้ำนะครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ ขออนุญาตกินข้าวครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ